เสียงเข้าฮัลโหลฮัลโหลสัมภาษณ์ Video Editor by Video Editor scene 1 take 1พร้อม 3 2 1 สวัสดีครับท็อปครับ ตอนนี้เป็นตำแหน่ง Video Editor อยู่ที่ Gofive ที่กำลังถ่ายคลิปนี้ตัดต่อเพื่อที่จะลงช่องทางของ Gofive ครับผม จุดเริ่มต้นของท็อปอะจริงๆท็อปจบคณะที่ไม่ตรงงานที่ทำเท่าไหร่ จบมาจากคณะและสาขาการจัดการธุรกิจอาหารฮะก็เป็นเกี่ยวกับดูแลร้านอาหารโดยตรงเลย และพอจบมาเนี่ยก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ บริการรับเรื่องปัญหาร้องเรียนของลูกค้าหรือแนวแนว customer service นะครับผมก็ทำไปทำมาก็รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะกับสายงานนี้ ก็เลยหาสายงานต่างๆ แล้วช่วงในระหว่างที่เรียนแล้วก็ทำงานเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดแล้วก็การทำคอนเทนต์ก็เลยตามหางานที่ใช้ความรู้ผสมผสานกันทั้ง Marketing แล้วก็คอนเทนต์นะฮะก็ฝึกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเลือกที่จะมาทำเป็นเกี่ยวกับวิดีโอออนไลน์เต็มรูปแบบที่ Gofive ครับผม ก็พอรู้ว่าที่ Gofive เนี่ยเปิดรับตำแหน่ง Video Editor ก็เลยค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ Gofive ครับ ซึ่งก็ได้ค้นพบว่าที่ Gofive เนี่ยเป็นบริษัทของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ culture มาก ๆ ทั้งในเรื่องของ Gofive DNA แล้วก็รูปแบบวัฒนธรรม รูปแบบการทำงานเนี่ยรวมถึงในเรื่องของรูปแบบธุรกิจเองอ่ะเป็นธุรกิจ software ที่ท็อปยังไม่เคยลองทำมาก่อน ก็อยากจะมาลองเรียนรู้ทั้งประสบการณ์ด้านงาน Video Editor แบบเต็มตัว แล้วก็เรียนรู้รูปแบบธุรกิจนี้ด้วยครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเข้ามาที่ Gofive เนี่ย challenge ตั้งแต่วันแรกเลยด้วยซ้ำก็ได้เรียนรู้งานที่หลากหลายมากๆ ตั้งแต่การที่ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมว่า product นี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ต้องมาฝึกทำ motion graphic เพิ่มเติม แล้วก็รวมไปถึงวิดีโอสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องลงไปฝึกใช้อุปกรณ์กล้องด้วยเรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายทำด้วย ก็เรียกได้ว่า challenge ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ในทุกๆวันเลย ถึงแม้ว่าผลงานแรกมันอาจจะไม่ perfect มาก แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยก็ให้คำแนะนำได้เต็มที่เลยทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาทั้งตัวเอง แล้วก็พัฒนาผลงานไปด้วยเลยครับ อ๋อผลงานที่ประทับใจใช่ไหมฮะจริงๆมีหลายผลงานมากๆเลยแต่ที่รู้สึกประทับใจมากก็ขอจะยกเป็น TikTok ของทุก Product ใน Gofive เลยละกันก็คือจากโจทย์แรกที่ท็อปได้มาท็อปจะต้องดูแลช่องทางของ TikTok ว่าจะต้องผลิตคลิปลงแล้วก็ต้องทำคอนเทนต์ลงก็เริ่มตั้งแต่สร้างช่องเลยแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับรูปแบบการทำคอนเทนต์ศึกษากลุ่มคนดูแล้วก็ develop ทำคลิปทดลองออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนติดตามหลักหมื่นเลยทีเดียวนะฮะ ไม่เชื่อสิไปดูได้เลยนะครับผม สำหรับเรื่องที่ท็อปได้เรียนรู้ใน Gofive เนี่ยขอสรุปเป็นประโยคสั้นๆก็คือว่าการที่ได้เจอกับสิ่งที่ไม่ใช่หรือไม่ชอบเนี่ยก็คือการที่ได้เรียนรู้คือมันมาจากที่ว่าหลายๆคนรวมถึงท็อปเองอาจจะเคยได้ยินประโยคที่คนเขาพูดว่าเนี่ยเราต้องหาสิ่งที่ชอบให้เจอแล้วเราจะมีความสุขกับมันแล้วยังไงต่อถ้าเราเจอสิ่งที่ไม่ชอบขึ้นมาล่ะหรือถ้าเราลงมือทำไปแล้วแล้วมันแบบไม่โอเคจริงๆแล้วเราต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ใช่หรือเปล่าล่ะสิ่งที่ตอบคำถามท็อปได้ท็อปก็ทำได้แค่ลงมือทำไปเรื่อยๆเหมือนกับช่วงที่ท็อปอยู่ที่ Gofive เนี่ยนะครับท็อปก็ได้ทำแล้วก็ได้เจอทั้งในสิ่งที่รู้สึกว่าเราถนัดรวมไปถึงได้เรียนรู้ด้วยว่าสิ่งไหนที่เราไม่ถนัดจริงๆเราจะได้เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็คิดว่า จุดเด่นของเราเราพัฒนาตรงไหนไปได้บ้างหรือจุดที่เรายังไม่เก่งมากเราอาจจะไปพัฒนาตรงนั้นให้เก่งขึ้นไหมหรือว่ามุ่งไปพัฒนาทักษะเดียวให้เก่งขึ้นมาเลยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากร่วมงานกับ Gofive แล้วก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของ Gofive ได้เลยนะครับผมรออยู่นะ